รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
Best International Travel and Agency ยำคุณแม่อร่อยแซ่บนัว
วันนี้ผมเป็นแบบเครื่องรางมาครับ
อุ๊ยอ๋อไหน
มีสร้อยมีสร้อยจริงผมใส่แบบทุกวันเลยครับ
อ๋อนี่องค์
อันนี้พระไพรีพินาศครับ
มีคนเคยบอกแทนว่าถ้าจะมูจริง ๆ ต้องเชื่อ ต้องตอนนี้ขอต้องแบบต้องเชื่อจริงๆอะไรเงี้ยครับ
วอลเปเปอร์ไม่รู้อ่ะแต่ว่าถ้าเกิดที่โยเคยไปไหว้แบบบอกว่าขอให้มีสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตอะไรอย่างเงี้ยโยจะรู้สึก
หายหมดเลยนะ เราหายหมดเลยนะทีเนี้ย
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับรายการมูเตเลดี้นะคะ เป็นรายการมูที่ฮอตที่สุดนะคะ ในพศนี้เราจะมาเปิดปากคนดังกันค่ะว่าเขามูยังไงแล้วเฮงมูยังไงให้ปังมูยังไงให้ดังนะคะ ที่นี่ที่เดียวในเวลาเดิมนะคะ ก็คือวันพฤหัสสี่ทุ่มครึ่งนะคะ ในช่องอมรินทร์กด สามสิบสี่ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ขวัญไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มากับน้องพิธีกรน้องใหม่น้องน้ำตาลชลิดาค่ะ
ชลิตาแม่
เอาใหม่น้องน้ำตาลชลิตา
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ขวัญมากเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณรายการมูเตเลดี้ด้วยนะคะ ก็เป็นพิธีกรน้องใหม่ แล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะเพิ่งเข้าวงการเมื่อวานนี้เลยนะคะ แล้ววันนี้พี่ขวัญน้องๆแขกรับเชิญของเราก็ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าน้องๆเนี่ยมาจากวง Nevone นะคะค่าย BRIQ Entertainment ในเครือ อาร์ เอส ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะน้องไม่ได้มาพูดคุยกับเราธรรมดานะคะ
ค่ะ
ยังมีโชว์น่ารักน่ารักมาด้วย เราไปดูโชว์น้องๆกันดีกว่าค่ะ
ครั้งที่ใกล้เธอมันฉันต้องระวังตัวให้ดี You pull me like a trigger เธอ pull me like a trigger คงไม่น่ารอดเธอรักเธอเธอรักเธอยิ่งเข้าหัวใจ ไม่ไหวแล้วเธอไว้ชีวิตฉันได้ไหม การที่เธอ look into my eyes ทำให้หัวใจฉันนั้นจะพับใจมันระอุเธออันตรายทำให้ฉันตาย Darling stop yeah เห็นเธอเล็งไปก็บอกเอ๊ะอยากจะเก็บอาการให้เธอดูไม่ออกเธอก็ว่าเธอคิดมันก็ฉันก็บอกไม่ต้องหลอกเพราะฉันติดกับไม่กับเธอที่ดอกเอ๊ะ
โอ้ นี่ท่านี้ท่านี้ท่านี้ท่ายิงโปเลยเหรอพี่ขวัญฝึกเลย
งั้นเราขอต้อนรับน้องๆวง Nevone อย่างเป็นทางการอีกรอบค่ะ
เดี๋ยวให้น้องๆทุกคนนะคะแนะนำตัวกับแฟนๆรายการมูเตเลดี้หน่อยค่ะ
ค่ะ
ดีวันนี้เนเวอร์แลนด์สวัสดีครับพวกเรา NEVONE
ชื่อตะวันครับผม ชื่อจริงชื่อภูริจิวัฒน์เวียงวัฒนาครับ
ชื่อพร้อมครับกฤชยานอัฐวิพัฒน์ครับผม
สวัสดีครับ ชื่อโยชิครับ พัฒนันหยงเมธีวรากุลครับ
สวัสดีครับแทนคุณแทนคุณดาราศรีศักดิ์ครับ
เย้ อ่ะรายการของเราจะบอกว่า Gen เราคือ Gen Y Gen Y เนี่ยคือเชื่อเรื่องมูหนักอยู่เหมือนกันแต่ถามว่าน้อง
ค่ะใช่ มาก
Gen Z ได้อ่ะเชื่อเรื่องมูบ้างไหม
เราก็ทำงานสายนี้เนาะเราก็ต้องแบบมีมูบ้างเพราะว่าบางทีความสามารถไม่พอก็ต้องแบบมีเรื่องดวงด้วย
โอ้
ที่บ้านผมแบบว่ามูอยู่แล้วด้วย ติดนิสัยมาจากพ่อแม่พ่อแม่ชอบพาไปมูที่นู่นที่นี่อะไรอย่างงี้ครับพอแบบว่าพอมาทำงานเป็นศิลปินอะไรอย่างงี้ก่อนขึ้นเวทีก็จะแบบไหว้ก่อนขึ้นเวทีทุกครั้งอะไร
ส่วนตัวของผมเนี่ยที่บ้านมีความเชื่ออยู่แล้ว ค่อนข้างแบบ into ศาสนามากๆอะไรเงี้ยเคยบวชมาสามรอบแล้วอะไรเงี้ยวันนี้พกเป็นแบบเครื่องรางมาครับ
อุ๊ย
อ๋อไหน
สร้อยมีสร้อยจริงผมใส่แบบทุกวันเลยครับ
อ๋อนี่องค์
เออนี่พระไพรีพินาศครับ
อ่ะน้องโยชิว่า
จะเริ่มมาจากเห็นเพื่อนทุกคนเขาก็มูกันอะไรอย่างงี้เป็น feel ตามเทรนด์ก็เลยมามูพระพิฆเนศครับใช่ ทุกวันนี้ก็ไปมูที่แยกห้วยขวางบ้างสี่แยกห้วยขวางแล้วก็หน้าตึก
จริงคือของผมก็เหมือนกันแบบตามเทรนด์แบบ Gen Gen Z เขาจะแบบตามเทรนด์ทวิตอะไรเงี้ย
อันนี้คือน้ำจิ้มนะคะ เบรกแรกของเรา เดี๋ยวเราไปต่อกันในเบรกที่ สอง ดีกว่าว่า ลึกไปกว่านี้จะเป็นยังไงกับการมูเตรูของเขานะคะไปเจอกันค่ะ
เขาเรียกว่าก่อนที่จะไปถึงจุดสำเร็จพระเจ้าเขาจะแบบสร้างบททดสอบ
ใช่
แล้วน้องตะวันพกอะไรครับน้องตะวันพกอะไรวันนี้
นี่ครับนี่ครับผมผมเอามาโชว์
ไม่อย่าขึ้นมาอย่างนี้นะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อันนี้ Gen Z ของแท้
โอ้โหสวยจัง เป็นสายมูแบบรุ่นใหม่จริงๆเนาะ
รวมวอลเปเปอร์เดียวทุกเรื่องก็มี
เวียดนามครั้งนี้ไม่ธรรมดา เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปมันกันให้สุด Best International พาเที่ยวทริปเวียดนามแบบครบรสทั้งสายมู สายชิล สายถ่ายรูป เริ่มทริปด้วยการเติมพลังบุญ ขอพรเสริมโชคกันที่วัดหลินอึง จากนั้นไปสนุกกับกิจกรรมสุด cute นั่งเรือกระด้งหมู่บ้านกำทาแล้วพาใจย้อนเวลาเดินเล่นชิลๆที่เมืองโบราณฮอยอันนั่งกระเช้าชมวิวสู่บานาฮิลเดินเล่นชิคๆบนสะพานสีทองและห้ามพลาด แวะช็อปของน่ารักที่ป๊อปมาร์ทบานาฮิลปิดท้ายทริปอย่างอลังการเทศกาลแข่งขันดอกไม้ไฟนานาชาติที่จัดเต็มสีสันเหนือแม่น้ำฮันบอกเลยว่าทริปนี้ครบทั้งบุญ ครบทั้งบันเทิงพร้อมรอยยิ้มและความทรงจำดีๆ ที่จะอยู่ในใจไปอีกนาน ออกเดินทางวันที่ สามสิบ พฤษภาคมถึง หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำรองที่นั่งได้แล้ววันนี้ ถึง สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดูรายละเอียดโปรแกรม หรือติดต่อทางช่องทางนี้ได้เลย หรือสามารถจองโปรแกรมได้ที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน เตรียมตัวให้พร้อม มูเตเลดี้พาบินลัดฟ้าไปมูเสริมเฮงบนเกาะฮ่องกง สาม วัน สอง คืนทริปนี้จัดเต็มแบบ exclusive ร่วมเดินทางไปกับพิธีกรสายมู คุณบุ๋มกุลชลีและหมอปลาย เริ่มทริปด้วยการสักการะกังหันนำโชค วัดแชกงหมิว ขอพรวัดหวังต้าเซียนที่แม่นจนขนลุก พารับพลังธรรมชาติที่หาดทรายรีพัสเบย์ สักการะขอพรเจ้าแม่กวนอิมฮองฮัมพานั่งกระเช้าลอยฟ้านองปิง ชมวิวธรรมชาติอันงดงาม เพื่อไปขอพรณลานอธิษฐานที่พระใหญ่เทียนฐาน ปิดท้ายด้วยช้อปปิ้งสไตล์ฮ่องกงแท้ๆที่หมู่บ้านวัฒนธรรมนองปิง พิเศษดูดวงชะตาคนละหนึ่งคำถามกับหมอปลายแบบตัวต่อตัว และแถมฟรีผ้าโกยดวงพร้อมกังหันมงคลกลับบ้านไปเสริมความมูอีกขั้น ออกเดินทางวันที่ สิบสามถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพียง สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท สำรองที่นั่งได้แล้ววันนี้ ถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดูรายละเอียดโปรแกรมหรือติดต่อทางช่องทางนี้ได้เลย รับจำนวนจำกัด
เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการของเรานะคะ เมื่อกี้นี้เราก็เกริ่นไปเยอะแล้วว่าน้องไปมูไปทำอะไรมาบ้าง
ค่ะ
มาทำความรู้จักกับน้องกันหน่อยเออว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงมายังไง
อืม เออ
อ่ะน้องๆแท็กเออ
เรียนที่ไหนด้วยพี่หวานอยากรู้เห็นหน้ายังเด็กกันอยู่เลย
โอเค
อ่ะเริ่มจากตัวตึงก่อนตัวตึง
ตัวตึงเอาเรียนใช่ไหม
ตัวตึง
ก็ตอนนี้เรียนอยู่ International School of Communication Management ของจุฬาลงกรณ์ครับ อยู่ปี สาม ครับ
ทำไมเราถึงเลือกเรียนสายนี้เออ
สาขานี้
เพราะว่ามันเกี่ยวกับการสื่อสารไงจัดการการสื่อสารเผื่อแบบจะได้เรียนเกี่ยวกับ
ค่ะ
Marketing ด้วย แล้วก็แบบเกี่ยวกับพวก Communication องค์รวมอะไรอย่างเงี้ย
หนูจ๊ะ
อ่ะต่อมาต่อมา
โยเรียนที่มกรุงเทพครับใช่อยู่คณะนิเทศ broadcasting เนี่ย
เออ
เป็นเรื่องที่เหรอ
เรื่องที่รุ่นน้องเราเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการสร้างสรรค์เพราะฉะนั้นเรื่องวิชาการก็เป็นที่รู้กัน <laughs> มันต้องดี
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่ากิจกรรมดีกิจกรรมเด่นเน้นกิจกรรมไง
ใช่วิชาการก็ดี
รับรับรับเหมือนกันรับเหมือนกัน
รับ
ที่เลือกเรียนเพราะว่าถามรุ่นพี่รุ่นพี่บอกบอกว่าอยากเรียนนิเทศจังสาขาไหนง่ายสุด
เอ้ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราก็ต้องเรียนอะไรที่มันเข้ากับเราไลฟ์สไตล์เราด้วยเราจะได้แบบว่าเรียนไปแล้วก็ enjoy ไป
แล้วก็เลยพยายามเลือกสาขาที่ตัวเองน่าจะเอาตัวรอดได้
เป็นเหมือนพี่ลูก <laughs> อ่ะ
ครับผมผมเรียนที่คณะนวัตกรรมสื่อสารสังคมครับโคไซของมสวครับ
โอ้
อันนี้มันคนป่ารั้วเดียวกันปะเนี่ย
แม่ตอนนี้ก็เป็น แบบแล้วเป็นยังไงยากไหมคะยากน้อยแค่ไหน
ทำไมคะทำไมถึงเลือกเรียน
ผมว่าผมมาที่นี่ถูกแล้ว
ถูกทางใช่ไหม
อืมถูกทาง
เรียนไม่เท่าไหร่แต่ว่ามีเพื่อนดีนี่ให้ที่หนึ่งเลย
ค่ะ อันนี้พี่ก็ให้ที่หนึ่งเหมือนกันเพราะว่าเพื่อนช่วยชีวิตพี่เหมือนกันค่ะ
ไม่มีเพื่อนคือผมแบบเรียนไม่จบจริงๆต้อง ใช้โอกาสนี้ขอบคุณเพื่อนด้วยนะ
เออ
แล้วตอนนี้จบยังคะ
ยังไม่จบครับอยู่ปีสองครับ
อ๋อ
ครับผมจริงๆผมสอบ จี อี ดี สอบเทียบครับแล้วก็ตอนนี้เพิ่งได้เข้ามหาลัยครับก็เป็นเข้ามกรุงเทพบอร์ดแคสต์เหมือนกันครับ
เย้ มากรุงเทพค่ะมากรุงเทพ
อันนี้คือเขาเขามาแข่งกันเหรอคะหรือว่ายังไง
ตอนแรกที่เราเริ่มมาเป็นศิลปินเนี่ยเราเริ่มจากการ cast ใช่ไหมคะพอ cast เสร็จเขาก็เริ่มไปฝึกฝนต่ออีกก่อนที่เราจะมาเป็นแบรนด์แบบนี้เราใช้เวลาฝึกหรือว่าเป็นแบรนด์ทำงานหนูมีเวลาแบ่งยังไง
คือวงเราโชคดีตรงที่ตอนตอนนี้พี่โยกับตอนยังไม่ได้เรียนแบบ drop กับเพิ่งเข้าอะไรเงี้ยมันก็จะมีแค่แทนกับพร้อมที่เวลามันค่อนข้าง conflict อย่างเงี้ยก็ของแทนก็จะยากอยู่ที่จะต้องแบบ
ค่ะ
manage ที่แบบว่าจะได้ schedule จะไม่ชนกับอะไรเลยของงานเลยครับแบบเหมือนงานล่าสุดอะไรเงี้ยแทนก็มีที่แบบว่าไปแต่งหน้าเช้า แล้วก็ไปสอบบ่ายไปงาน แล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์กลับไปสอบต่อ แล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์กลับมางาน อาจารย์บางคนเขาจะรู้สึกว่าเราต้องเลือกในชีวิตจริงๆถ้าสมมติเรามีงานสองงานชนกันเราก็ต้องเลือกอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็พยายามเลือกที่แบบว่ามัน compromise กับทุกสิ่งที่สุดอะไรเงี้ยครับใช่แต่ว่าก็ดีที่แบบมีเพื่อนในวงที่แบบ ยัง support เราแล้วก็แบบยังสามารถสมมติเวลาซ้อมที่เราไม่ได้อย่างเงี้ยเขาก็ยังมีเวลาอื่นที่สามารถแบบช่วยเราได้
เข้าใจ แล้วมีไหมแบบว่าเออตอนนี้น้องมาซ้อมไม่ได้ไม่เป็นไรอัดคลิปแล้วเราไปสอบเต้นเองคนเดียวที่บ้าน
มีครับมีมีมีน้องพร้อมที่แบบคอยช่วยอยู่ที่แบบว่าสมมุติเราไม่ได้มาเราจะแบบหยุดเยอะอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบช่วยช่วยมาปล่อยมาปล่อยให้
มาปล่อยท่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในกลุ่มนี้คือใครเป็นพี่ใหญ่สุดเวลาแบบดูแลน้องๆ
แต่ดูแลน้องไม่ค่อยได้
ก็คือน้องดูแลเรา
ใช
ถ้าเป็น่เรื่องแบบดูแลนี่ก็ต้องเป็นตัวตึงคนนี้ใช่
ใช
อ๋อเห
เขา
่
รอ
จะแบบคอยแบบ manage คอยคุยกับทีมงานเป็นตัวกลางแล้วส่วนใหญ่ครับ
เขาได้สื่อสารมาหรือไงสื่อสารเลยเลยได้ละได้ละ
เราก็ต้องเอามาใช้
ถือว่าเอามาใช้เรียนยังไม่ได้จบแต่ว่าเอามาใช้ได้เลยเราย้อนกลับไปเรื่องเกี่ยวกับรายการก็คือรายการมูใช่ไหมคะมีใครไหมในที่เนี้ยที่เรามูแล้วเราขอให้ว่าได้เข้ามาทำงานในวงการ
ใช่
จริงๆผมว่าทุกคนที่นี้มีแบบไปไหว้ด้วยกันด้วยอะไรเงี้ย
ที่ไหนคะ
เรื่องความรักเรื่องมูนี่ก็ต้องว่าให้พระพิฆเนศกับพระ
หน้าที่
ห้าที่
รัศมี
หุยน้องบอกว่ามีห้าที่
ใช่เนปแลนด์ อี พี สิบแปดใช่ไหมที่เราไปมู
ใช่
ใช่ไปพร้อมกันเลย
ใช่
เราคือเรารู้จักกันก่อน
ตอนนั้นกำลังจะปล่อยเพลงใหม่เราก็เลยรวมตัวกันไปเพื่อที่จะแบบไปขอว่าอย่ามีอุปสรรคเลย
อ๋อ
ใช
แต่ป่รากฏว่า
ครับ
ว่า
เต็มเลย
เขาเรียกว่าก่อนที่จะไปถึงจุดสำเร็จพระเจ้าเขาจะแบบสร้างบททดสอบ
ทดสอบ
ใช่
ใครเป็นคนวางแผนเริ่มต้นคะว่าต้องมาไหว้ที่หนึ่งที่ที่สองที่ที่สามไปไหว้ห้าที่พี่ขวัญว่าไม่ธรรมดานะ
มีพี่ๆที่เชี่ยวชาญด้านการมูครับ
ใช่
อุ๊ย
เขาแบบวางแผนให้เลยว่าวันนั้นจะต้องออกเดินทางกี่โมงแล้วไปที่ไหนบ้าง
ใช่ เรียงเรียงไป
ใช่
แล้วคนที่เป็นจุดเริ่มต้นเลยว่าเราไปมูกันเถอะ
เลยเหรอ เออใช่
ใครคะยกมือ
น่าจะผมแบบผมชอบมูด้วยอะไรอย่างงี้ก็มีศาลหลักเมือง
หรอ
อ่ะ
ศาลหลักเมืองศาลเจ้า
ใช
ศาลหลักเมือง
่ศาลเจ้า
พ่อเสือ
แอบจดไว้ก่อน
หน้ายูเนียนครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยไปอะไรเงี้ยคนน้อย
หน้าหน้าไอ
แล้วก็หน้า อาร์ เอส
แล้วก็อีกที่หนึ่งจำไม่ได้
เป็นความลับหรือเปล่า
เป็นความลับเป็นความลับอันนี้ secret secret
เอ๊ะ secret จริงเหรอ secret จริงเหรอ
คือสามารถไปตามดูได้ในบล็อกไงในเนปแลนด์
โอ้ยใช่ใช่
เนปแลนด์
ใช่
อี พี สิบแปดแบบเราถ่ายบล็อกไปด้วย
แต่แต่ว่าแต่วันนี้ดูมูเตเลดี้ก่อน
ไปมูมาตั้งห้าที่ แล้วใครเนี่ยมีพกของขลังมาบ้างไหม
ก็อย่างที่รู้นะครับพร้อม
ค่ะ
แบบใส่พระอยู่ตลอดเวลาเลย
องค์นี้คืออยู่ติดตัวกับเรา
อยู่ติดอกเลยครับใช่เพิ่งได้รับมาเมื่อวันเกิดครับมกราที่ผ่านมาใช่ซึ่งแบบเออหลวงพระพี่เลี้ยงสิที่แบบตอนบวชจะมีพระมาคอยดูแลเราใช่ไหมฮะก็แบบให้มาเป็นของขวัญวันเกิดอะไรอย่างงี้ผมก็เลยพกติดตัวตลอดครับใช่
ค่ะ
สาธุค่ะ
สาธุ
น้องตะวันพกอะไรครับน้องตะวันพกอะไรวันนี้
นี่ครับนี่ครับผมเขามามาโชว์
อุ้ย ไม่อย่าขึ้นมาอย่างนี้นะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อันนี้ Gen Z ของแท้
โอ้โห
โอ้ยสวยจัง
เป็นสายมูแบบรุ่นใหม่จริงๆเนาะ
เลือกที่มันสวยๆด้วยเพราะว่าจะได้แบบว่าใช้ชีวิตในประจำวันง่าย
สื่อหมายถึงอะไรคะ
อันนี้มูเรื่องการงานครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้แบบ Gen Z เขา
เดี๋ยวมีอีก
ฮิตไงเขาจะฮิตวอลเปเปอร์
มันมีอันที่แบบว่ารวมวอลเปเปอร์เดียวทุกเรื่องก็มี
เรียกว่าแต่ละวัน
พี่เปลี่ยนพี่นี่เลยค่ะ พี่เปลี่ยนทุกวันเหมือนกัน
แล้วมันจะดีเลยนะวันนั้น
เหรอคะจริงๆเหรอหนูพกปะ
ยังไม่ได้พกจริงๆเมื่อก่อนพกเครื่องรางแหละแบบเคยเกี่ยวกับการเรียนการทำงานอะไรเงี้ยแต่ว่าอยู่ในกระเป๋าตังค์แต่ว่าตอนนี้มันหมดมันหมดอายุหนึ่งปีไงก็เลยไม่ได้พกเหมือนตอนนั้นไปญี่ปุ่นครับแล้วก็ไปซื้อเขาจะมีเครื่องรางขายเยอะอะไรเงี้ยแล้วซื้อเรื่องการเรียนมาตอนนั้นแล้วก็พกใส่กระเป๋าตังค์
แล้วมันคืออะไรอะคะที่แบบเป็นหมดอายุได้อะ
มันจะขลังแค่หนึ่งปีแล้วก็ต้องเปลี่ยนไง
เพราะว่าดวงเราบางทีในแต่ละวันมันก็จะเปลี่ยนไปตามกาลเวลานู่นนี่นั่นไง
หรอ
อันนี้นี่คือหาข้อมูลเพื่อตัวเองนะ
จริง research research
research เพื่อตัวเองว่าจะไปยังไงต่อบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็เราจะคิดว่าอ้าวแล้วองค์พระพุทธรูปที่บ้าน
หมดอายุไหม
ไม่นะไม่หมดไม่หมดเครื่องรางเครื่องราง
ไงอย่างน้องโยชิมิพกอะไรไหม
โยก็เป็นรูปวอลเปเปอร์เหมือนกันครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนบ่อยหน่อย สีชมพูบ้างแล้วก็เป็นสีขาว เพื่อความร่ำรวย สีชมพูเพื่อความรัก
สมมติเราเลือกวอลเปเปอร์อย่างเงี้ยเรามีไหมว่าเปิดวันนี้ปุ๊บลายอันเนี้ยสำหรับอยากได้อะไรสักอย่างเดี๋ยวแล้วเราขอพรกับอันนี้แล้วเราได้เลยอะ
วอลเปเปอร์ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดที่โยเคยไปไหว้แบบบอกว่าขอให้มีสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตอะไรอย่างเงี้ยโยจะรู้สึก
หายหมดเลยนะ เราหายหมดเลยนะทีเนี้ย
เพราะเวลาโยขออะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะแบบมีสิ่งที่โยผูกพันหรือมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นวัตถุหรือเรียกว่ามนุษย์แล้วครับ
อ่ะมนุษย์
อะไรอย่างงี้เขาแบบหายไปอะไรอย่าง
อ่
อ่าก็เหมือนแบบ
งี้
า
ว่าการคัดกรองคนว่าแบบใครที่มันไม่ดีเขาก็ออกไปจากชีวิตเราก็มีแต่สิ่งนี้เข้ามา
ใช่ แล้วแบบ แล้วแบบภายในเวลาแบบช่วงนั้นเลยด้วยก็แบบรู้สึกว่าน่าจะมีผลอยู่
หรอ แต่ละคนมีเคล็ดลับวิธีการที่แบบจะมูไหมว่าให้สำลิดผล
มีคนเคยบอกแทนว่าถ้าจะมูจริงๆต้องเชื่อต้องตอนนี้ขอต้องแบบต้องเชื่อจริงๆอะไรเงี้ยครับ
แล้วจุดเป้าหมายในชีวิตของหนูแบบสูงสุดเลยของการเป็นศิลปินของน้องคืออะไร
จริงๆล่าสุดเพิ่งแบบได้ไปดูคอนเสิร์ตของเพื่อนๆในวงการมาก็เป็นแรงบันดาลใจมากๆให้เรารู้สึกว่าเออเราวันหนึงเราก็อยากอยู่จุดนั้นเหมือนกันที่แบบได้มีโชว์พิเศษได้แบบโชว์ของของเราแบบให้ทุกคนได้ดูว่าแบบมีความสามารถแบบด้านไหนบ้างอะไรเงี้ยครับคิดว่าอยากมีคอนเสิร์ตในวันเป็นของตัวเองครับผม
ยังมีอะไรในวงการอีกบ้างที่เราแบบรู้สึกว่าอยากจะทำอีกอะไรเงี้ย
ผมอยากแบบว่าถ่ายโฆษณาแสดงซีรีส์อยากทำทุกอย่างเลยครับอยากเพราะว่าอยากลองแบบดูหลายๆด้านว่าตัวเองสามารถทำอะไรได้บ้างเนี่ย
ค่ะ
ผมก็จริงๆแล้วว่าอยากเป็นนักแสดงเหมือนกันคืออยากลองไป work เรื่องแบบหน้ากล้องที่ในด้านอื่นๆบ้างเงี้ยมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากทำก็คือแบบพวก music production แบบอยู่ในแบบทีม production บ้างเงี้ยครับ
อ่าเป็นแบบเบื้องหลังเพราะว่าเราอยู่เบื้องห่น้ามาแล้วเราก็อยากทำเบื้องหลัง
ใช
โยก็คิดตั้งแต่แรกแล้วว่าโยแบบอยากทำงานเบื้องหลังบ้าง เราเป็นเด็กเนิร์ดความจริงใช่
จริงเหรอ
เราเป็นเด็กติดเกม เด็กเล่นคอมเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เฮ้ยเหรอ
แบบพวกตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยโยชอบมาก เมื่อก่อนไปแข่งแบบแข่งระดับจังหวัดก็เคยชนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
เป็นคนที่มีของอยู่เหมือนกันถึงอยู่ตรงเรียกได้
ใช่ใช
เพ่ราะว่ามีรุ่นพี่อย่างพี่ขวัญด้วย
ใช
นั่นไงโดนอวยละ
่ ถึงคุยกันรู้เรื่อง
เราก็มีเราก็มีเหมือนกันเนี่ย
ถู
แล้วก็มีแล้วก็มีเหมือนกัน
อ่าน้องแทนคุณเหรอคะ
อยากอยากเป็นนักแสดงครับ อยากเล่นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยครับ เล่นหนัง
ก็ในอนาคตเนอะพี่ขวัญว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ ถ้าเกิดว่าเรารักหรือว่าเราชอบในสิ่งที่เราจะทำพี่ขวัญก็ขอให้ทุกคนสมความปรารถนานะคะ
นี่
สาธุมูมูพี่ขวัญมูพี่ขวัญ
รอบแรกนะคะ ทุกคนน้องๆต้องปิดตานะคะ แล้วเราจะมาฟังเพลงกันแล้วให้น้องชูมือเลยว่าเลขอะไรหนึ่งห้าแล้วเราทำแบบนี้สามรอบ
ห้า อ่ะหนึ่งในสาม
ใช่หนึ่งในสามแต่ที่สำคัญปิดตาใครไม่ปิดตาจิ้มตาบอด
ค่ะ
เตอเตอเตอแช่แช่
โอเคเหมือนกันมาก เฮ้ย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 ยังไงยังไง โอ้ยรู้ใจกันมากเลยค่ะ
เอาดีๆเอาดีๆมีเหมือนกันไหม
ได้ถ่ายรูปไปป้า
อ่าอ่ะมีตะวันกับแทนคุณที่เหมือนกัน
ทีนี้พี่จะบอกว่าให้ทุกคนนะคะ เอามือเก็บข้างหนึ่งแล้วชูแค่มือเดียว
คือตอนนี้เหมือนตะขาบค่ะเพราะว่าตาแบบว่าเอาไปสองมือเดียว
แต่แต่
เออโอ้ยทุกคนค่ะเขารู้ใจกันมากเลยค่ะอ่ะมารอบที่สามรอบที่สามรอบที่สามมาดูกันว่าเขาทั้งสี่คนนะคะ จะใจตรงกันจริงไหม โอเค อ่ะมา โอเคค่ะ
เออใจตรงกัน
ก็คือเหมือนจะใจตรงกัน แล้วก็ใจตรงกันไปมา ในเนี้ยเขามีคนที่สนิทกันเกินเบอร์ คู่ไหนไหนเล่า
แทนกับพี่ตะวันเพราะว่าแบบเป็น feel แบบบ้านใกล้กันแต่สองคนนี้บ้านจะใกล้กันอยู่ด้วยกันอะไรอย่าง
จริงหรือเปล่า
ใกล้กันเป็น roommate
roommate กันสองคนนี้ roommate กันส่วนผมก็คือบ้านใกล้เรือนเคียงกันใช่ก็เลยสนิทกัน
พี่พร้อมกับพี่แทนเป็นคนเริ่มโปรเจกต์อันแบบ NEVONE มาตั้งแต่แรกด้วยก็เลยแบบสนิทกันมาก
ก็ก็ดีพี่ว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่แบบว่าดูแลกันและกันเนาะน้องๆอยู่ด้วยกันก็รักกันแหละเขาก็สนิทกันแต่เมื่อกี้ที่เล่าคือเรื่องจริงค่ะ
คืออาจจะเดี๋ยวมันจะยิ่งไปกว่านี้ เดี๋ยวเราไปคุยกันเบรกหน้าดีกว่าอย่าไปเจอกันค่ะ
ขอเป็นกำลังใจให้กับเบสให้กับเจ้าหน้าที่พนักงานทุกๆคนของเบสเลยขอให้มีความสุขมากๆ
ได้มาเป็น brand ambassador ครับไม่ใช่ความที่รู้จักมานานแต่เพราะเรามั่นใจใน International ครับ
Best International นะครับปีนี้เข้าสู่ปีที่ สิบสอง ค่ะอาจารย์ก็ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จปังปังปังนะคะและมีความสุขความเจริญความก้าวหน้าทุกคนค่ะ
ขอให้เบสนะคะอยู่ในใจของทุกคนเลยนะคะคิดจะเที่ยวนะคะขอให้นึกถึงเบสก่อนเป็นที่แรกเลยนะคะ
ก็ขออนุญาตอวยพรให้กับเบสนะคะขอให้เบสนะคะมี เอฟ ซี มีลูกค้านะคะเพิ่มยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
จริงๆมันก็สำคัญกับเรามากเหมือนกันนะมันเป็นที่ยึดเหนี่ยวครับสิ่งเดียวที่เราทำได้ตอนนั้นมันคือไปมูแบบขอ
เราต้องมาพร้อมกับทั้งความสามารถแล้วก็พร้อมกับดวงด้วย
ถูกต้อง
ใช่การมูก็แบบเป็นสิ่งสำคัญสำหรับโยมเหมือนกันก็เป็นทั้งความเชื่อแล้วก็รู้สึกว่าการมูก็ดีกว่าไม่มูเลยอะไรอย่างนี้ส่วน
จริงๆเราเกิดมาได้เพราะว่าการมูของแม่แม่แบบไม่ตั้งท้องสักทีแล้วอยากได้ลูกชายแม่ก็เลยไปขอแบบท่านท้าวฮิรัญยฮูที่ออกมาพระมงกุฎสัปดาห์ถัดมาก็ตั้งท้องผมเลย
ยำคุณแม่อร่อยแซ่บนัวมื้อนี้ถ้าอยากให้อร่อยต้องยำคุณแม่ยำแซ่บๆเครื่องเน้นๆคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพนัวได้ทุกวันแซ่บซีดแบบ ทู in วัน ดื่มด่ำกับคาเฟ่สไตล์ตุรกีเนรมิตโฉมเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในดินแดนแห่งความฝัน มีทั้งหมดสองสาขา สาขาตลิ่งชันและวันนิมมานเชียงใหม่ เพราะความสุขเริ่มต้นได้ที่ร้านยำคุณแม่
เรามาเข้าถึงเบรกสุดท้ายของรายการแล้ววันนี้ไม่ถามไม่ได้เลยอย่างเรา Gen Y เราก็คือจะเติบโตมาแบบว่าการมูเป็นเรื่องปกติแต่ทีนี้อย่างน้อง Gen Z อย่างเงี้ยพี่อยากรู้มุมมองเกี่ยวกับการมูหนูคิดยังไงเกี่ยวกับการมู
จริงๆมันก็สำคัญกับเรามากเหมือนกันนะมันเป็นที่ยึดเหนี่ยวครับเราไป cast งานงานหนึ่งหลังจากที่เรา cast เราก็จะรู้สึกว่าแบบสงสัยตัวเองว่าเออมันดีหรือยังได้จะได้ไหมเนี่ยสิ่งเดียวที่เราทำได้ตอนนั้นมันคือไปมูแบบขอมันเป็นหนึ่งสิ่งเลยที่ทำให้เราสบายใจขึ้นแหละ
มันก็เหมือนแบบว่าเวลาที่เราจะทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนแบบขอให้ทุกอย่างมันสำเร็จไปด้วยได้ด้วยดี
เหมือนออกจากบ้านเงี้ยแล้วก็แบบขอละขอให้วันนี้ดี
ของโยโยรู้สึกว่าแบบมนุษย์เราเกิดมาแบบเวลาจะได้รับโอกาสเราต้องมาพร้อมกับทั้งความสามารถแล้วก็พร้อมกับดวงด้วยใช่การมูก็แบบเป็นสิ่งสำคัญสำหรับโยเหมือนกันก็เป็นทั้งความเชื่อแล้วก็รู้สึกว่าการมูก็ดีกว่าไม่มูเลยอะไรอย่างนี้ส่วน
ส่วนตัวพร้อมก็มูมาตั้งแต่เกิดเลยครับจริงๆเราเกิดมาได้เพราะว่าการมูของแม่
จริงเหรอ
เหมือนแม่แบบไม่ตั้งท้องสักทีแล้วอยากได้ลูกชายแม่ก็เลยไปขอแบบท่านท้าวฮิรัญยฮูที่ ออกมาพระมงกุฎแล้วแบบสัปดาห์ถัดมาก็ตั้งท้องผมเลยได้ลูกชายเลย
องค์ที่เป็นยักษ์ปะ
ใช่ครับเป็นเป็นยักษ์ครับใช่สำหรับ Gen Z เนี่ยการมูก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าเราก็มีเทรนด์เราแบบต้องตามไปมูความรักพระแม่ลักษมีอะไรเงี้ยต้องต่อคิวอะไรเงี้ยใช่
พระแม่
เออแต่ว่า
I throw พระแม่ลักษมี
about
พระแม่ cancel your order
ใช่ซึ่งแบบก็เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวครับ แบบอย่างน้อยเราก็มีบางอย่างที่ให้กำลังใจเราอยู่เสมอ
ผมเป็นคนเชื่อเรื่องดวงเรื่องการมูมากๆครับ ปกติเวลาผมทำอะไรผมจะแบบมูตลอด ทั้งเรื่องแบบการเรียนการแบบทำงานเข้ามาอยู่ อาร์ เอส เนี้ยผมมูทุกรอบแล้วผมก็ได้ทุกรอบทำให้ผมแบบรู้สึกสบายใจแล้วก็มั่นใจในตัวเองขึ้นเวลาแบบว่าจะทำอะไรสักอย่าง
แต่เอาจริงๆแล้วนะเรื่องของการมูเตลูหรือแบบความเชื่อในการที่เราจะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการยึดเหนี่ยวจิตใจที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันทำไปแล้วสบายใจ
อยากให้น้องๆเล่าถึงความประทับใจที่เรามีกันและกันอยู่ในวง ช่วงเวลาที่ผ่านมาหน่อยว่าเราประทับใจอะไรกันบ้าง
ตอนเป็นคนเป็นน้องเล็กสุดที่แบบว่าเข้ามาคนสุดท้ายด้วยในแบบโปรเจกต์นี้ที่พี่ก็จะคอยแบบว่าช่วยให้คำแนะนำแล้วก็ทำให้ตอนแบบว่าประสบความสำเร็จไปได้แบบในทางนี้ได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยน้องน่ารักมากเลยอ่ะ
ผมเป็นคนแบบคนที่สามที่ของวงนะฮะก็ชีวิตคนเรามันก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะโตมาเจอใครบ้าง แต่อย่างน้อยการที่ได้เจอสามคนนี้ก็เป็นทำให้ชีวิตของเราแบบจากดูมีสีสันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยได้เจออะไรที่ขาดหายไป
อยากขอบคุณทุกคนครับ ใช่ ถ้าไม่มีทุกคนก็เราก็จะไม่มีขาของเรา เราก็ไม่มีแขนเราจะไม่มี NEVONE ด้วย ขอบคุณที่รับฟังความกระทบกระทั่งของแทน ใช่ อะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณที่ยังฟังอยู่
ของโยก็ตั้งแต่วันแรกเลยครับพี่โยแบบได้เป็น NEVONE โยก็มองตั้งแต่แรกแล้วว่าเรามีกันแค่นี้เรามีกันแค่สี่คน เหมือนเราแบบเป็นบ้านแล้วเรามีเสาอยู่แค่สี่เสาอะไรเงี้ยถ้าเสาหายไปแค่เสาเดียวก็จะไม่ใช่ NEVONE เพราะงั้นก็ขอบก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ร่วมกันมาแล้วก็อยู่ด้วยกันอีกนานๆ
โอ้ยให้น้องๆพูดถึง เอฟ ซี บ้าง
ถ้าเกิดไม่มี เอฟ ซี พวกเราก็ไม่มีวันนี้
เรามีชื่อด้วยครับ
ใช่เรามีชื่อ ซึ่งก็ชื่อว่าเวนดี้ใช่ครับเป็นชื่อแฟนคลับของเรานะก็ขอบคุณเวนดี้ที่แบบ support เรามาตลอดครับผมเพราะว่าถ้าไม่มีเวนดี้เนี่ยเราก็จะไม่มีเพลงที่ที่สามที่สี่ออกมาให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็จะไม่มีพวกเราในวันนี้
แล้วเร็วๆนี้น้องๆจะมีงานใหม่หรือว่าเพลงใหม่อะไรให้แฟนๆเพิ่มเติมไหม
ตอนนี้ก็มีเพลงที่ปล่อยมาสดๆร้อนๆเลยครับผม
ใช่ล่าสุดครับ
ชื่อว่าเพลง Trigger ครับผมเป็นซิงเกิลที่สี่ของพวกเราครับ
ก็ให้น้องๆฝากช่องทางการติดตามเนาะหรือว่าช่องทางของโซเชียลของน้องๆหน่อยค่ะ
ก็ฝากค่ายนะครับ BRIQ Entertainment นะครับในทาง BRIQ Official แล้วก็ฝากวงพวกเรานะครับได้ทาง NEVONE Official ครับผม
หรือขึ้นที่ตรงนี้ตรงนี้
อ่ะตรงนี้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 
ตรงนี้ขึ้นได้เลยค่ะ
เป็นเรื่องของการตัดต่อไปนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องๆนะคะ วง NEVONE ค่ะ
ต้องขอบคุณร้านน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ชื่อร้าน Page Work นะคะ มีทั้งเครื่องดื่มอร่อยๆนะคะ แล้วก็มีขนมหวานมีอาหารให้ด้วยนะคะ ถ่ายรูปสวยมากค่ะ คือมาง่ายๆที่สถานี เอ็ม อาร์ ที บางอ้อค่ะ เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง สองทุ่มค่ะ และเราจะกลับมาพบกันอีกทีนะคะ ในรายการมูเตเลดี้นะคะ ในเวลา สี่ทุ่มครึ่งนะคะ ช่องอมรินทร์กด สามสิบสี่ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
Story คล้ายกันเลยอ่ะ
อุ้ยยังไง
ของโยก็เหมือนกันครับแม่โยบอกว่าแม่โยแทงแบบแทงแทงน้องอะไรอย่างเงี้ยมาแบบสองสามคนแล้ว จนของเราแม่แบบบอกว่าจะลองแบบหมายถึงว่าจะแบบจะรอเราเกิดเป็นคนสุดท้ายแล้วอะไรอย่างงี้แม่ก็เลยไปมูครับเจ้าแม่กวนอิมอะไรอย่างงี้ว่าจะไม่ทานเนื้อวัวอะไรอย่างงี้แล้วโยก็ได้เกิดมา
ก็คือตอนนี้คุณแม่ก็ไม่ทานเนื้อวัว
ใช่ทั้งครอบครัวเลยครับ
หนูหนูก็ไม่ทานใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
Amarin Tiwi.